ไปไพ่สิบดาบขึ้นนี่เป็นการเริ่มต้นรุ่งอรุณวันใหม่เห็นบ่นี่กำลังสิเช้านี่เห็นบ่เป็นเอ่อสลัวสลัวขึ้นนี่เห็นบ่เฮ็ดใจให้สบาย The Fool เฮ็ดใจให้สบายนับจากมื้อนี้เป็นต้นไปก็ได้อือบ่ต้องมีหยังน่าเป็นห่วง The Fool ขึ้นก็ได้สิสุขสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างข้อยคิดว่าจบแล้วล่ะไพ่ The Fool ขึ้นนี่เออให้เฮ็ดให้เฮ็ดตัวให้เฮ็ดตัวเป็นอิสระอย่าไปคิดอิหยังหลายในเรื่องความรักเรื่องการเงินการงาน มันเป็นการเริ่มต้นน่ะจ้าเป็นการเริ่มต้นเพิ่งคบกันเพราะว่าเจ้าก็กำลังเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะกำลังเฮ็ดงานเก็บเงิน ถึงเอ่อพ่อแม่สิมีครอบครัวเราก็บ่อยากสิไปอาศัยเพิ่นหลายเนาะจ้าเนาะอยากยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของจั่งซี้เออต้องบอกจั่งซั้นเลยอ๋อก็คือสิบ่มีอิหยังแล้วล่ะจ้าเออคือบ่มีหยังน่าเป็นห่วงแล้วล่ะอืมก็ให้เจ้าตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินเนาะจ้าเนาะเออเก็บเงิน อาจสิจั่งว่ากันไปขอไปแต่งกันจั่งว่ากันแล้วแต่เออตอนนี้ก็เก็บเงินไปก่อนสิสุขสมหวังหากเป็นไปได้ก็ซื้อดอกไม้ไปผู้สาวในวันวันใดสำคัญสำคัญอาจสิวันเกิดก็ได้ <laughs> อาจสิวันเกิดก็ได้เนาะจ้ะเนาะหรือวันอิหยังสำคัญสำคัญเออก็ได้เอ่อที่พบที่พ้อกันก็ได้เอ่อซื้อดอกไม้ไป